สีเขียวนะคะ วีจิได้สีเหลืองอ่ะ เก่งจังเลย แล้วสีอะไรสีเหลืองอีก
ไอ
เดี๋ยวพี่อ้อยทำค่ะ
ใช่ใช่
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้พี่อ้อยทำผิดขอโทษค่ะ
ใช่ใช่
อ่ะ อ่ะ จิ เก่งจังเลย
ไอ
สีอะไรคะพี่อ้อยให้พี่อ้อยร้อยสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวค่ะจิ
สี ไอ
พี่จิสีอะไรคะ
ไอ
สีเหลือง เก่งจังเลยค่ะ
เอา
ใส่สิคะดึงลงมาค่ะ
อ๋อ
โอเคเก่งมากค่ะ เก่งจังเลย
เอา
เก่งมากค่ะ เก่งค่ะเก่งเก่ง วีจิสีเหลืองนะ วีจิสีเหลือง เก่งจังเลยค่ะ
เอา
มาดึงลงมาสิคะ ดึงลงมา เก่งค่ะ สีเหลืองนะสีเหลืองนะ เก่งค่ะเก่ง เก่งมากค่ะ นี่ เก่งจังเลย
ไอ
ค่ะ นี่ วีจิต้องนับด้วยนะคะว่ามีกี่อันร้อยเสร็จ
เจ็ด
สีอะไรคะ
เขียว
สีเขียวค่ะไม่ใช่ต้องให้พี่อ้อยหนูต้องเอาสีเหลือง เก่งมาก นับที่มีกี่อันมีกี่จับตรงนี้มีกี่จับตรงนี้ ไม่ใช่ค่ะจับตรงนี้ค่ะ
ใช่ใช่
นี่ มีกี่นับที่มีกี่อัน นี่ <laughs> สนุกไหมคะ
ไอ
โอ้ยหลุดเลย ทำ นี้
ไอจับไอจับ
หนูจับค่ะ
เอา